นี่แมคโครตักดินใส่รถกระบะดัมได้เลยนะครับนี่ใส่ดินอย่างนี้ยกไปเทได้เลยนะครับนี่ยกระบบไฮดรอลิกนะครับตัวนี้ใช้งานได้เลยนะครับไฮดรอลิกขึ้นลงใช้งานได้ปกตินะครับนี่กระบะดัมฝาท้ายเปิดได้เหมือนรถดัมเลยนะครับแต่เป็นรถเล็กนะครับนี่ขึ้นลงใช้งานง่ายนะครับนี่มาดูตอนขับนะครับนี่ขับคล่องตัวนะครับอันนี้ขับง่ายนะครับไม่ต้องห่วงขับง่ายเลยคล่องตัวด้วยเลี้ยวเอวด้วยนะครับนี่ขับไปยกดัมขึ้นไปอย่างนี้ได้เลยนะครับนี่สวยมากนี่มาดูครับไม่ต้องห่วงครับระบบโฟร์วีลใช้งานได้นะครับนี่ลุยที่แบบเละๆอย่างเงี้ยไปงานทำงานได้นะครับนี่
ที่เห็นอยู่นี้คือรถดั๊มจิ๋วที่เกษตรกรญี่ปุ่นนิยมใช้ในการทำการเกษตรนะครับดั๊มยี่ห้อ Ligermovan นะครับนี่ผมให้ดูเลยนี่ยี่ห้อของเขา Ligermovan โฟร์ wheel drive ตัวนี้เป็นรถขับเคลื่อน สี่ล้อด้วยนะครับเป็นดัมในใช้ใช้ที่ใช้ในการเกษตรของชาวเกษตรกรญี่ปุ่นนะครับสำหรับวิ่งใช้ในแปลงเข้าแปลงไร่แปลงสวนแปลงนาเก็บผลผลิตใส่ปุ๋ยหรือใส่ยาฆ่าแมลงต่างๆเนี่ยเขาใช้รถตัวนี้นะครับวิ่งเข้าไร่เข้าสวนของเขาเลยเพราะว่าเป็นรถอเนกประสงค์เข้าในที่แคบได้นะครับเป็นรถดัมขนาดเล็กนะครับไม่ได้ใหญ่นะครับตัวนี้บอกเลยเป็นดัมขนาดจิ๋ววิ่งเข้าแปลงในที่แคบๆเนี่ยได้เลยนะครับเนี่ยดัมตัวนี้เป็นดัมไฮดรอลิกนะครับสามารถยกเทได้เลยนะครับนี่ผมให้ดูดัมเนี่ยกระทัดรัดเลยสามารถยกด้วยระบบไฮดรอลิกนะครับไม่ต้องใช้แรงไม่ต้องใช้คนยกนะครับยกขึ้นยกลงไฮดรอลิกใช้งานได้ครบนะครับฝาท้ายเนี่ยเปิดเองนะครับแล้วก็เปิดฝาข้างก็ได้ด้วยหรือใครกรณีที่อยากทำแผงกั้นเสริมเนี่ยก็สอดเหล็กเข้าไปในรูอย่างเงี้ยนะครับนะแล้วก็ทำแผงกั้นแผงไม้เสริมคอกขึ้นมาให้สูงขึ้นก็ได้นะครับตัวรถของตัวนี้มีความกว้างเพียง หนึ่งจุดสอง เมตรเท่านั้นนะครับใครที่มีพื้นที่ร่องแปลงเกษตรเนี่ย หนึ่งจุดสอง เมตรเนี่ยก็สามารถวิ่งเข้าร่องได้เลยนะครับตัวตัวรถไม่ได้กว้างนะครับ หนึ่งจุดสอง เมตรก็วิ่งเข้าในแปลงไร่แปลงสวนได้เลยนะครับนี่มีไฟหน้าไฟเลี้ยวด้วยแล้วก็ความยาวของตัวรถเนี่ยเพียงแค่สามเมตรเองนะครับความสูงอยู่ที่ หนึ่งจุดหก เมตรเนี่ยแล้วก็กระบะดำเนี่ยสามารถบรรทุกได้ถึงครึ่งตันเลยนะครับตัวนี้บรรทุก ของเนี่ยได้ถึงครึ่งตันสามารถยกดำได้เลยนะครับเนี่ยประหยัดเวลาประหยัดการทำงานได้เยอะนะครับทุ่นแรงได้เยอะเลยแล้วก็ตัวนี้ผมพามาดูระบบการบังคับการทำงานนะครับตัวนี้ เป็นส่วนของห้องโดยสารแล้วก็ที่สำคัญตัวนี้เนี่ยเป็นระบบเลี้ยวที่คอนะครับเลี้ยวที่เอวสามารถเลี้ยวที่เอวหักเลี้ยวในที่แคบได้นะครับไม่ต้องมาเลี้ยวที่ล้อหน้านะครับ ทำให้ไม่ยางหน้าไม่สึกนะครับเวลาเราเลี้ยวเนี่ยมาเลี้ยวที่คอได้เลยยางหน้าเนี่ยไม่ต้องมาสีกับพื้นนะครับเวลาเราเลี้ยวแล้วก็มาดูส่วนของการ ทำงานนะครับตัวนี้เป็นส่วนของห้องโดยสารนะครับสามารถขับเป็นหนึ่งที่นั่งนะครับขับตรงนี้พวงมาลัยเหมือนรถยนต์เลยอ่าการทำงานเหมือนรถยนต์เลยแล้วก็มีแผงสวิตช์ต่างๆคันเหยียบคันเกียร์คันเร่งคลัตช์ต่างๆเหมือนรถยนต์เลยนะครับเบรกมือต่างๆนะครับตัวนี้เป็นตัวยกดัมนะครับเดี๋ยวผมยกดัมให้ดูติดเครื่องยนต์ให้ดูทีนึงตัวนี้มีเกียร์เต่าเกียร์กระต่ายนะครับแล้วก็เข้าเกียร์นะครับนี่ตัวนี้บอกก่อนตัวนี้เป็นสี่เกียร์สี่ speed นะครับสี่ speed เดินหน้าแล้วก็สอง speed ถอยหลังนะครับตัวนี้ใช้งานได้ครบนะครับนะ นี่ผมให้ดูกระบะต่างๆนะครับนี่กระบะยังสภาพสวยนะครับเปิดข้างได้เปิดท้ายได้นะครับตัวนี้กระบะพื้นยังสวยอยู่เลยนี่เอาไปขนในแปลงเกษตรเนี่ยเก็บผลผลิตเนี่ยถ้าใส่คอกเสริมเนี่ยยิ่งได้สบายเลยนะครับเนี่ยวิ่งไปเลยไม่ต้องใช้คนยกขึ้นยกลงนะครับยกเทได้เลยนะครับตัวนี้แล้วก็คันนี้ได้ความความเร็วได้ถึงสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับที่เคลมไว้นะครับแล้วก็เครื่องยนต์เนี่ยเป็นของคูโบต้านะครับผมหาดูนี่ดูข้างๆก่อนเดี๋ยวติดเครื่องให้ฟังอีกทีนึงตัวนี้ได้เครื่องยนต์ของคูโบต้าดีเซลด้วยนะครับดีเซลสองสูบ สี่ร้อยซีซีสองสูบคูโบต้าสตาร์ทด้วยสวิตช์สตาร์ทนะครับนี่ สวิตช์สตาร์ทเขาอยู่นี่ ผมไม่ดูเลยนี่สตาร์ทสวิตช์นะครับไม่ได้สตาร์ทแบบดึงเชือกสตาร์ทนะครับ อันนี้สตาร์ทสวิตช์มีไดสตาร์ทนะครับสตาร์ทได้เลยสตาร์ททีเดียวติดเลยนะครับแล้วก็ได้น้ำมันดีเซลด้วยประหยัดกว่าน้ำมันเบนซินนะครับได้ราคาถูกด้วยตัวนี้เป็นรถพร้อมใช้งานนะครับหายากในบ้านเรานะครับเพราะว่านิยมใช้ในที่เกษตรญี่ปุ่นเกษตรกรญี่ปุ่นชอบใช้กันใครที่สนใจมาลองดูได้เดี๋ยวผมสาธิตการทำงานให้ดูนะครับ มาสรุปค่าสินสอดเจ้าดัมจิ๋วอาราเล่คันนี้กันนะครับ ว่าได้ค่าดองเท่าไหร่นะครับถ้าใครอยากได้สาวญี่ปุ่นคันนี้ไปทำงานไม่ใช้งานในไร่ในสวนของเรานะครับ คันนี้ค่าดองเพียง เก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ขับแบบนี้ได้เลยนะครับ คันนี้ได้รถญี่ปุ่นแท้นะครับ ญี่ปุ่นแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ลูกครึ่งนะครับวันนี้ผลิต Made in Japan เลยทำงานเหมือนเกษตรกรญี่ปุ่นเลยนะครับ ใช้งานได้อเนกประสงค์หลากหลาย ขับเคลื่อน โฟร์ wheel drive แบบนี้นะครับ แล้วก็บรรทุกดัมเทได้เลยนะครับ เครื่องยนต์ดีเซล สตาร์ทสวิตช์ระบบไฮดรอลิกครบนะครับ ใครที่สนใจมาทดสอบมาทดลองขับเจ้า Ligermovan คันนี้ได้ที่ร้าน เอส บี Motor สร้างสรรค์รถดีมีคุณภาพอีกแล้วครับท่าน